วันนี้เดือดร้อนมากๆเลยค่ะต้องขอขอบคุณอบต.พยอมนะคะ
ครับ
โดยรองหนุ่มมาช่วยน้ำท่วมหมดเลยครูคิดว่าอีกไม่เกินชั่วโมงนี่มันจะต้องเข้าห้องแล้วแต่โทรศัพท์ปั๊บมาปุ๊บเลยได้ใจจริงๆสุดยอดจริงๆการบริหารงานของผู้บริหารงานชุดนี้นะคะได้ใจมากเลยค่ะขอบพระคุณมากค่ะที่มาช่วยเรานะคะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ใช่ ครับ ครับ ครับขอบคุณครับนี่คืออาจารย์รัตดาครับ เป็นอาจารย์ผู้สูงอายุครับตอนนี้แกเดือดร้อนนะครับบ้านแกกับประชาชนเนี่ยข้างละแวกใกล้ๆเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็อีกไม่กี่วินาทีก็จะท่วมแล้วครับวันนี้ฝนหยุดก่อนครับเหลือประมาณอีกสัก 2-3 นิ้วท่วมพื้นบ้านแล้ว
ค่ะ
ท่วมบ้านหอแล้ววันนี้นะครับหน่วยงานของอบต.พยอม
ค่ะ ค่ะ
ก็ จะนำเครื่องดูดน้ำนะครับมีเท่าไหร่เดี๋ยวมาถล่มให้หมดเลยครับตรงนี้ครับดึงให้หมดเลยครับเดี๋ยวเราไปดูที่ดูดน้ำกันไปอาจารย์ไป
ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ
เส้นทางที่เราจะมุ่งไป เรื่องราวมากมายในชีวิต หนทางที่เดินฉันลิขิตเองเอง คือความสดใสของวัยรุ่น วุ่นวายก็มีในบางครั้งฉันกำหนดเองในเส้นทางเดินของใจ เหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง ฝันที่อยู่ไกลในใจมี แม้นานกี่ปีจะไปถึง ยากเย็นแค่ไหนไม่คำนึงจะไปเจอวันที่สวยงามเหมือนจักรยานขี่เองไม่มีใครมาลากไปทางเดินของใครของมันและฉันกับเธอจะไปด้วยกันขี่ไปพร้อมกันจักรยานสีแดง